ไปต่อกันที่ จังหวัดมหาสารคามนะฮะมี บ้านหลังหนึ่งครับเขาลักลอบนะเปิดเป็นโต๊ะแทงพนัน แล้วก็มีวัยรุ่นนะครับเดินเข้าออกในจำนวนมากทางเจ้าหน้าที่ก็สังเกตว่ามันมีความผิดปกติ
ครับ
ก็เลยนำกำลังไปซุ่มดูฮะสุดท้ายก็ไปปิดทางเข้าออกทุกเส้นทางแล้วก็เข้าไปตรวจค้นนะครับเป็นเจ้าหน้าที่กองกำลังรักษาความสงบอำเภอเมืองมหาสารคามนะฮะนำกำลังทหารนอกเครื่องแบบครับไปดักซุ่มอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งฮะชื่อว่าร้านน้ำฝนนะครับด้านหน้าอาคารเนี่ยติด ประตูเหล็กเอาไว้ แล้วก็คล้องกุญแจอย่างแน่นหนา ปิดหน้าต่างเอาไว้อย่างมิดชิดฮะแต่สังเกตดูจะมีกลุ่มวัยรุ่น เดินเข้าออกครับตลอดเวลาก็คาดว่าน่าจะมาเล่นพนันบอลกันนะครับจึงนำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าขอค้นครับแล้วก็ปิดเส้นทางเข้าออกทุกเส้นทาง
ครับ
ไปตรวจค้นข้างในพบของกลางเป็นเงินสด 32,000 บาทนะครับมีใบโพยพนันฟุตบอลต่างประเทศ 5 ใบ
ครับ
มีแผ่นกระดาษสำหรับทายผลทีมฟุตบอลอีก 300 ใบ มีคอมพิวเตอร์ 13 ชุดนะครับพร้อมกับหน้า จอเนี่ยแสดงราคารับแทงพนันทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศนะฮะ
โอ้โห ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยจับกุมตัวครับจับนักพนันที่เล่น แทงพนันฟุตบอลได้ 4 ราย มีคนดูแล 1 ราย มีเด็กเดินโพย ซึ่งกำลังเข้ามาในร้านพอดี ถูกจับกุมเพิ่มเติมอีก 6 คนครับ รวมแล้วทั้งหมดนะครับมี 11 คนที่ถูกจับกุมตัวได้ โดยมีนายภูวนาถมณีวงศ์อายุ 22 ปีฮะแสดงตัวว่าเป็นผู้ดูแลร้าน การจับกุมในครั้งนี้นะฮะทางเจ้าหน้าที่ทหารเขาบอกว่าสังเกตพฤติกรรมจนแน่ใจฮะว่าบ้านหลังนี้เปิดเอาไว้เป็นสถานที่รับแทงพนันฟุตบอลก็เลย
ครับ
มาสำรวจมาเฝ้าดูพฤติกรรมจนแน่ใจ ก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่มนะครับเด็กส่วนใหญ่ที่เข้ามาแทงพนันก็เป็นวัยรุ่นครับในพื้นที่อำเภอเมืองมหาสารคามนะฮะมีทั้งนักเรียนมีทั้งนักศึกษา ตอนนี้ก็นำตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ครับ